น้องเครือนะคะ <laughs> น้องเครือกินตัวนี้ค่ะ กินตัวนี้กินเนื่องมาจากว่าเอ็นข้อมืออักเสบนะคะ ตอนที่เราไปกินครั้งแรกก็คือครูต้อนแนะนำนะคะ ไม่เคยได้เชื่อแกเลยนะคะ จนแบบว่าแกเอามาให้กินก็เลยลองลองไปงั้นแหละค่ะลองไปแล้วประมาณสักกล่องนึงมั้งคะกินกล่องนึงแบบ คือตรงเนี้ยมือเราจะขยับได้นะคะ ตอนแรกต้องย้อนหลังก่อนว่าตอนแรกเราปวดตั้งแต่ตรงนี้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 ไปจนถึงแบบ ปวดตั้งแต่แขนตรงเนี้ยค่ะ ปวดแบบว่าไม่สามารถขยับมือได้เลย ตรงนิ้วโป้งอ่ะไม่ขยับไม่ได้ จะจับอย่างเงี้ยจับไม่ได้นะคะ จับแก้วน้ำจับขวดน้ำไม่ได้เลยนะคะ จนมากินตัวเนี้ย กินไปกล่องนึงเรารู้สึกว่าเราขยับนิ้วโป้งได้นะคะ แล้วก็พยายามแบบกินไปเรื่อยๆค่ะ แล้วเราก็จะแบบว่าสามารถจับขวดน้ำสามารถจับแก้วน้ำสามารถจับแบบนี้ได้เลยค่ะ เมื่อก่อนไม่สามารถจับได้นะคะ เพราะว่าจะขยับได้แค่นี้นะคะ แต่ว่านิ้วโป้งเราจะขยับไม่ได้เลยนะคะ จนมากินตัวเนี้ย ทุกวันนี้ก็ไม่รู้กินไปเท่าไหร่แล้ว คือไม่ได้นับแล้วนะคะ ว่ากินไปกี่กล่องแล้วนะคะ ทุกวันนี้ก็คือสามารถแบบมือเราขยับไปได้จนลืมไปเลยนะคะ ว่าเราเคยเอ็นข้อมืออักเสบนะคะสำหรับตัวนี้นะคะส่วนอีกเรื่องอื่นที่ช่วยเห็นและเห็นผลได้ชัดเลยก็คือ เรื่องระบบขับถ่ายค่ะ ตอนเช้าตื่นมากินเลยนะคะ กินเลยนะคะ แล้วก็เตรียมนับถอยหลังได้เลยค่ะ สักพักนึงจะได้เข้าห้องน้ำทันทีค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ จะช่วยเรื่องระบบขับถ่ายแล้วก็เรื่องข้อเรื่องเอ็นนะคะ ตัวนี้จะช่วยได้เยอะค่ะ ผิวพรรณจะลื่นขึ้นนะคะสำหรับแบบเราเป็นคนผิวคล้ำผิวอะไรอย่างนี้เยอะจะให้ขาวเลยก็ไม่ใช่นะคะ แต่ว่าเพียงแต่ว่าเราจะรู้สึกเลยว่าเราลื่นขึ้น ผิวเราจะลื่นขึ้นค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ เอ็นข้อมือโอเคมาก